สวัสดีครับ วันนี้ตั้งใจจะอวยพรตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แล้วทีนี้ไม่ค่อยว่างครับผม เวลาน้อยก็เลยเดี๋ยวมาอวยพรวันนี้เลยกันครับผม เนื่องด้วยดิถีขึ้นปีใหม่ ผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนานะครับ แล้วก็คนที่กำลังเจออุปสรรค หรือว่าปัญหาสิ่งต่างๆ ที่กำลังถาโถมเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดีครับผม และคนที่มีความสุขอยู่แล้ว รวยอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุข ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็เตรียมรับมือกับปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่จะเข้ามาในวันข้างหน้าครับผม ก็ <sighs> นะครับ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม สิ่งเลวร้ายอะไรต่างๆ ก็ขอให้แคล้วคลาดนะครับ แล้วก็เดินทางช่วงนี้ช่วงวันหยุดนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เมาไม่ขับ เมาก็นอนครับผมนะครับ และคนที่ไม่ไปไหนก็พักผ่อนอยู่บ้านนะ แบบผม <laughs> เอาวันนี้เดี๋ยวผมไปไกลขายของต่อครับผม แล้วก็มีเวลานิดหน่อยก็เลยมาทำคลิปอวยพรให้ครับผม โอเคครับ สาธุ บ๊ายบาย